สวัสดีครับพี่น้องปองไปอ้ายใส่ยิงมิได้เห็นมือมื้อนี้พาพี่น้องมาเอ็ดส้มหมูด่วนพี่น้องนี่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 ตาดุยละพาเอ็ดส้มหมูด่วนด่วนส้มแบบส้ม สับปอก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 ตำปอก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  ปิ้ง กินเลยนะพี่น้อง มีแนะนำให้กินสด เออกินสุกพี่น้องเอ้ย อันดับแรกเราก็เอาเนื้อหมูติดมันมาแล้วก็มาซอย ซอยได้พี่น้องเอ้ยซอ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 ยไปเรื่อยๆนั่นแหละซอยจนกว่ามันละเมิด <laughs> ทักทายสบายดีคู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยมีได้พอกันเมื่อวานนี้ก็ มีได้เอ็ดคลิปวานนี้มื้อนี้ก็เลยมาเอ็ดส้มหมูด่วนๆส้มหมูส้มไวๆภายในสิบห้านาทีหลังจากเขาตำแล้วนะ <laughs> อันดับแรกเขาก็ซอยหมูซะก่อนพี่น้องเอ้ยหาหมูติดมันจักหน่อยเด้มันจังแซ่บเวลาเราไปปิ้งนะพี่น้อง หาหมูติดมันจักหน่อยซอยไปเลยแหละเอ็ดตามสูตรตะดุยนะสูตรกินเร็วพี่น้องเอ้ย มันมีเพิ่นเลยมากมายดอก เฮาเอ็ดส้มหมู เฮาก็ต้องซอยซะก่อนเนื้อหมูเฮาเอาเฮาได้เนื้อหมูมาเฮาก็ซอยซอยจักหน้อยให้มันแล้วไปเรื่อยๆขอบคุณขอบมกขอบเจอไอ้ไส้ยิ่งที่แวะเฮามาเบิ่งเฮามาส่งกำลังใจเฮอตาดุยคนเฒ่าๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเฮามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดปักหัวซิเคอร์ นี่พี่น้องมันละติดมันจังน้อยเดี๋ยวนี้ เฮาเวลาเฮาเอามาไปปิ้งอะนะ มันละมันจะจวดนะหลังจากเฮาซอยแล้วนะก็ฟักเลยสับภาษากลางมันเอาสับ ยำหรือว่าสับหรือว่าฟักบ้านบ้านตะดุยนะภาษาผู้ไทยว่าฟักปอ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 กเลยนะ ฟักให้มัน ได้ทีว่าไงก็ดีมันละได้ทีหนึ่งที่สองที่สามมันก็ก็เรื่องของมันอันนั้นก็ดี <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> เอาบ่ต้องไปซีเรียสกับมันอันนั้นน่ะเรื่องทีหนึ่งที่สองที่สามนะเฮาก็ฟักไปเลยแล้วจนกว่ามันละหมุน <laughs> นครพนมก็หนาวเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ โควิดก็เฮารักษาเนื้อรักษาตัวเด้อเพื่อก็ได้หังมีเฮานครพนมดอกว่ามันก็ เพื่อก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวเพราะเพื่อเพราะมันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เออรักษากันเองอะไร <laughs> ดูแลกันเองอะไรหลังจากเฮาฟักได้ทีนะครับเฮาก็ เตรียมเครื่องก็มีกระเทียมแล้วนี่กระเทียมแล้วหัวใจรักเพิ่นได้เฮาละเอ็ดส้มได้ เอากระเทียมมา ตำพี่น้องเอ้ยตำกระเทียม ปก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 ตำเสื้อโคกก็ละ เนาะ บ้านเฮาเอ็ดง่ายๆ แบบ สบายๆฮะนะไม่ต้องพิถีพิถันเลยมากมายนะ <laughs> ตำปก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 ไปเลยแน่มึงละกระโดดไปสิเลยกระเทียม <laughs> หัวนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พอเฮาตำกระเทียมได้ทีจักน้อยแหละหมุนๆนะนะว่าไงเฮาก็เอาไอ้ เนื้อหมูเฮานะที่เฮาสับเฮาเฮาฟักแล้วนะหมุนๆเอามาลง นี่เนี่ยสูตรตะดุยพี่น้องเอ้ย สูตรส้มเร็วนะ เสร็จแล้วก็ตำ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  ย้องเข้าไปว่าไงก็ได้ <laughs> <laughs> ตำเพื่อมันคลุกเคล้าเพื่อมันเฮากันพี่น้องเอ้ย สูตรนี้สูตรกินเร็วได้สูตรนี้นะส้มเร็วอี <laughs> ภายในสิบห้านาที <laughs> จานก็เสิร์ฟเครื่องปรุงนะพี่น้องเกลือ ก็ใส่เกลือและคาดเกลือไม่ได้ได้เอ็ดส้มนี่ต้อง ใส่เกลือหรือว่าใส่เกลือลงไปนะพี่น้องเสิร์ฟเกลือเอาเกลือห้วยลงไปยันพี่น้องมีเห็นอ่ะเง่งให้เบิ่งจักหน่อย เสิร์ฟเกลือแล้วก็ผงโน่พี่น้องไอ้ผงโน่นี่สำคัญนักแหละ ปะไม่ได้แหละ นี่ใส่ผงโน่ลงไปจอกๆเนี่ยเสื้อหลายพี่น้องละตื้นเออเออพอดีโบ่งน้อยหนึ่ง <laughs> หลังจากนั้นเราก็เสิร์ฟข้าวเลยพี่น้องข้าวเราใส่น้ำจักน้อย นี่เสิร์ฟน้ำขันให้มันแตะจักน้อยก็ เอาข้าวเสิร์ฟนี่ เอาข้าวเสิร์ฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไป เสิร์ฟจนหมดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยข้าวเนาะคำเฮาเอ็ดกินด้วนๆเนาะเฮาจะให้มันส้มเร็วเสิร์ฟข้าวหลายมันส้มเร็วผู้เฒ่าเพิ่นบอก <laughs> ที่จริงมันก็ คันเอาไว้หลายมือมันก็แม่นความเพิ่นอยู่แหละหลังจากเฮาก็ตำพี่น้องเอ้ยตำให้มันเฮากันว่าไงให้มันเฮาเครื่องอะนะ ตำโป๊ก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  ขโนขโนให้มันเฮากัน เฮา มีได้ มีสูตรเคล็ดลับเลยพิถีพิถันมากมายนะพี่น้องเอ้ยเอ็ดกินตามภาษาบ้านๆเฮาเนาะเฮามีเลยเฮาเอ็ดกิน แต่เฮาอันคันเราไปซื้อส้มมากินผัด เอ้ยเนื้อหมูเฮาก็มีอยู่หั่นนะเว้าง่ายก็เฮามีในตู้เย็นเฮาละเอามาเอ็ดกินหั่นนะพี่น้อง <coughs> หลังจากนั้นก็เซอร์และบาดนี่เคล็ดลับมันนี่แหละตัวส้มแหละพี่น้องเอ้ยนี่ มีได้ท่าฮอดสามมื้อมีได้ท่าฮอดสองมื้อ บีบเซอร์แล้วมันส้มโลด <laughs> ส้มหมูสูตรสูตรเล้งลัดนี่พี่น้องเอ้ยสูตรเล้งลัด เร่งด่วนเร่งรัดนี่ส้ม จ้อยๆพี่น้องเอ้ยเสื้อเข้าไปจะเครื่องหน่วยนี่โอ้โหเลยแหละนี่ บีบมะนาวเสื้อลงไปพี่น้องเอ้ยได้น้ำมะนาวแล้วเขาก็ตำเนาะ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 จักหน่อย ตำให้มันกาวมันเฮากันคลุกเคล้าให้มันได้ทีเลยก็ เป็นอันได้ทีพี่น้องนี่ส้มส้มหมูสูตรเร่งรัดได้นี่นะ สูตรเร่งรัดสูตรเร่งด่วน ลมก็แห้ง หลังจากหั่นก็เอาใบตองมาพี่น้องนี่นี่ใบตองบึบมาเลยนี่ ได้ใบตองแล้วก็ตักห่ออะไรบ้านี้ห่อส้ม ห่อเลยนี่ เฮาจะได้ห่อน้อยจะได้ห่อใหญ่เฮาจะได้ห่อทำเรือเฮาก็ห่อเอาตามมาหูเจอของเฮานี่แหละ <laughs> มีต้องมีต้องอันพิถีพิถันเบิ่นว่านะ ห่อเลยนี่พี่น้องนี่ ห่อกะ ตะดุยก็ห่อธรรมดาแหละห่องามมีเป็นตะดุยนี่ห่อแบบนี้เลยพี่น้องนี่นี่นี่ คืออันคือห่อมัดข้าวต้มนะพี่น้อง ห่อไปโลดนั่นเลยก็ดี <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันแซ่บคือเก่าคนแหละ <laughs> ห่อไปเลยนี่พี่น้องนี่ เอาก็จัดการนะห่อใส่ใบตองมันงามๆเบิ่งมันในครกมันละได้จักห่อพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งไป ขอบมกขอบเจอเด้อไอ้ใส่ยิ่งเด้อที่เฮาแวะเฮามาเบิ่งเด้อเฮามาให้กำลังใจตาดุยเด้อขอบเจอหลายๆตาดุยก็มีได้มีเพิ่นเลยละปีใหม่นี่ก็ ก็มีแต่ละเฮือพรเอ้ยอ้ายใส่ยิ่งหั่นแหละ เฮาอยู่ดีมีแห้งเด้อผู้เฮามาเบิ่งเฮามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักหัวซีเคอร์กดกระดิ่งกดเพิ่นเลยก็กดเถอะตาดุยมีกำลังใจขอบคุณขอบมกขอบเจอหลายๆเอ้ยอ้ายใส่ยิ่ง คู่คนคู่มองคู่แจแหละครับอันมองเลิกเก้ามีฮอดก็ กะตาดุยก็ขอกราบอภัยไว้ณมองนี้แต่ก็ขึ้นฮอดเอ้ยอ้ายใส่ยิ่งคู่คน เฮ้ยอยู่ดีมีแห้งคู่คนเด้ออ้ายใส่ยิ่งเอ้ยนี่หลังจากนั้นก็ห่อห่อไปเลยพี่น้องเอ้ย จัดการห่อไปจนกว่ามันละเมิดโคกเฮาพุ่นละ เนื้อหมูเฮาก็ประมาณ มีฮอดมีฮอดครึ่งโลดอกที่เฮาเอ็ดประมาณสี่ขีดปลายๆนี่แหละประมาณสามขีดสี่ขีดนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็สิได้ส้มจากห่อก็เฮาก็เบิ่งไปนี่แหละ <coughs> เพราะว่ามันมันเป็นสูตรเร่งรัดเด้ท่า เฮาเฮาเอ็ดกินด่วนหั้นนะเฮาจะกินส้มหมูเฮาก็เอ็ดกินด่วนๆเลยเฮาไม่ต้องไปท่าให้มันฮอดสองมื้อสามมื้อส้มไวๆภายในบีบมะนาวลง <laughs> บีบมะนาวลงไปมันส้ม <laughs> สูตรนี้ว่าง่ายกันพี่น้องฮักแซ่บได้พี่น้องเอ้ย ปิ้งกินฮ้อนๆนี่โอ้ยส้มใจจ้อยผู้ใด หักคลิปกินก็สิเป็น อีกมือหนึ่งผู้เด้อพี่น้องเพราะว่าคลิปนี้จะมันยาวเกินไปผู้ค้าเบิ่งแล้วเฟอร์เอสเฟอร์เพลมันก็ไป สิบแปด สิบเก้านาทียันพี่น้องมีจะเบิ่งยาวยันจะเบิ่งสั้นๆอันนี้ก็ขนาด แค่คลิปเอสส้มนี่ก็ยังปาเข้าไปสิบสองนาทีเลยพี่น้องเอ้ย ก็ขออนุญาตบาดคำมันตอนกินก็สิเอาลงเป็นมือใหม่แต่ว่ามื้อนี้นะเอาคลิปเอส เอส ว่าไงเอสให้เบิ่งก่อน แล้วจังกิน <laughs> นี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่นี่ ประมาณนี้เลยพี่น้องไอ้ห่อก็ดีมีแต่งามดอก ใบตองเหลือหลังจากหั่นเฮาก็ เสิร์ฟไม้ปิ้งแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ หลังจากห่อๆแล้วก็เสิร์ฟไม้ปิ้งเลยไม้หีบบอกง่ายก็ดี เอาไม้หีบมาหีบ ปิ้งปิ้งให้มันสุกมีแนะนำให้กินสดเด้อพี่น้องโรคภัยไข้เจ็บมันหลายคู่มือนี่ กินสุกดีกว่าพี่น้องเอ้ย กินสุกมันก็รักษาสุขภาพเจ้าของแน่หั่นล่ะมันจึงถึกหลักอนามัยพี่น้อง แล้วก็เขาก็มัดเออเอาเตาะเฮาแล้วมามัดพี่น้อง เตาะมัดมัดไม้หีบเฮา แน่ไปแล้วไปมัดมือเจ้าของ <laughs> ตาดุยเอ็ดตลกเลยพี่น้อง <laughs> มัดนิ้วเจ้าของใส่น้ำ <laughs> นี่พี่น้องได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หลังจากนี้เราก็ไปไปแล้ว ถวายพระเพลิง <laughs> ขึ้นกองไฟ <laughs> ขึ้นกองไฟเลยพี่น้องเอ้ยปิ้ง ไฟให้เยอะแห้งมันคือว่าแล้วมีเอตั้งแต่ตื่นนอนมาฟิงไฟอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาว อากาศมันหนาวมันหลดมีได้อุ่นกับในอื่นในผู้ค้าโย มันมียอจะกองไฟไปเลยผู้ค้านะ นี่ปิ้ง แฮมๆเพื่อมันสุกค่อยสุกเข้าไปปิ้งใจเย็นนะพี่น้อง ปกติแล้วอากาศหนาวยามหนาวนี่มันก็ต้องเป็นหนังเข้มว่าไงได้ แต่ว่าเฮาเฮามีได้หนังเข้มนะเฮามีเนื้อในตู้เย็นเฮาก็ เอา เนื้อหมูในตู้เย็นนั่นแหละเอามามาเอ็ดส้มกินเอาไงก็กินเอ็ดส้มด่วน ส้มด่วนกินด่วน ดังไฟฟิงปิ้งปิ้งส้มไปพร้อม เขาดาวก็คือเราไม่ได้เขาดอกเนาะพี่น้องโรคภัยไข้เจ็บมันหลายก็มีเพลก็เอ็ดอยู่เอ็ดกินไปนี่แหละ ตามประสานี่แหละมันยุคมัน โรคภัยมันหลายคู่มือนี่ เพื่อก็รักษาเนื้อรักษาตัวเพราะเพื่อเพราะมัน แต่ด้วยกันแน่นี้แหละพี่น้องเอ้ยเอ็ดแล้วก็ดังไฟฟิงปิ้งส้มหมูนี่คึกลัก <laughs> คักได้พี่น้องเอ้ย ไฟก็จะแห้งจักหน้อย นี่พี่น้องปิ้งพริกไปให้มันสุกไปเรื่อยๆนะ เอาไม่ต้องไป เล็งให้มันไหม้ ไวเฮาคอยปิ้งคอยหมุนไป คอยปิ้งคอยหมุนไปเรื่อย นี่ ไฟก็โอ้ได้การพี่น้องไฟแดงครับ เมื่อคืนนี้ก็จี้ข้าวจี้เด้พี่น้องเอ้ย หนังผิงไฟอยู่ผู้เดียวก็โย บางสามทุ่มนี่ก็จี้ข้าวจี้นี่พี่น้องเหลืองห้อยๆแล้ว เหลืองห้อยๆแล้วนะ คือแล้วคือแล้วพี่น้องเอ้ย คือแล้วสุกกันพี่น้องเอ้ย เอาปิ้งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆนี่นะ ถ้าเบิ่งหน้าตาตอนมันสุกมันก็ มันละเป็นตะกินทำเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ปิ้งไปเรื่อยเบิ่งไปเรื่อยนี่พี่น้องเหลืองแล้วได้การแล้วได้การแล้ว เอาละบาดนี้พี่น้องเอ้ยสุกแหละนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง อ้าวล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดค่ำและบาดนี้มันสุกแหละ หากไม่ได้กินปั่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เพราะมันยาวเกินไปมันไป สิบเก้านาทีผู้ผู้ข้าก็เลยเอ็ดคลิปเฉพาะไอ้ตอนเอ็ดตอนปิ้งสุกมาปั่นเพื่อให้ใส่ยิงได้เบิ่ง หลังจากนี้ไปก็ ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงซ้ำนี้ครอบมกครอบเจอไอ้ไอ้ใส่ยิงคู่คนที่แวะเข้ามากดเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาเบิ่งหน้าตามันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> เอออยู่ดีมีแห้งเด้ออ้ายชายยิ่งปีใหม่ก็เฮอพรปีใหม่อ้ายชายยิ่งเฮอ ร่ำเฮอรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเฮอเจ็บมีเฮอไข้หาเงินได้หมานหมานเพิ่นว่านี่แหละพี่น้องมันก็สุกออกมาประมาณนี้แล้วนี่นี่นี่เบิ่งนี่พี่น้องนี่นี่นี่ น่ากินพี่น้องเอ้ยหอมห้อยๆได้ เอาขอบคุณครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเอ้ยไอ้ชายยิ่งครับผมขอบคุณหลายเด้อ